ฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นทางด้านเปรู เจอกับทางด้านอาร์เจนตินานะครับคู่นี้จะคิกออฟในเวลา เก้าโมงเช้านะครับเป็นบอลรอบเช้าเปรูนะครับช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีสถานการณ์ค่อนข้างแย่ด้วยนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทางด้านชิลีนะครับไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านอาร์เจนนะครับยังชนะปารากวัยได้นะครับแบบคือจับเหลือเกินนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันนะครับถ้าเทียบภาพรวมเจ้าถิ่นนะครับอย่างทีมชาติเปรูเนี่ยห้าเกมหลังพวกเขาไม่ดีนะครับชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับถ้าย้อนไปเนี่ยชนะเกาหลีใต้นะครับส่วนอาร์เจนตินานะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้นะครับอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับใน FIFA Ranking นะครับโอ้โหถือว่าอาร์เจนตินาดีสุดๆเลยตอนนี้นะครับผู้เล่นพวกเขานะครับไปดูเปรูหน่อยนะครับวิกโตร์โยสตุนนะครับจาก Sporting Cristal นะครับลีกเปรูแล้วก็ทางด้านเปาโลกาเลโรนะครับอยู่ทางด้าน แอล ดี ยู กริซิโตนะครับก็เล่นในประถิ่นตัวเองนั่นแหละนะครับส่วนอาร์เจนนะครับจุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับแม็กอลิสเตอร์นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอย่างเอนโซฟาร์นันเดสจากทีมอ่าเชลซีนะครับส่งประกวดเหมือนกันวันนี้นะครับกำแพงเปิดมาให้อาเจนนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับบังคับให้อาร์เจนตินาต้องยิงถึงสองประตูขึ้นไป แค่สองต่อศูนย์ก็กินแล้วนะครับยังมองนะครับด้วยศักยภาพเองช่วงที่เปรูตอนนี้กำลังโดนสภาพหลายๆอย่างรุมเร้านะครับฟอร์มก็ไม่ดีด้วย วันนี้ให้เชียร์อาร์เจนนะครับเกมดุดันกว่า เกมที่มีความหลากหลายนะครับนักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวได้ดีนะครับวันนี้ยังซื้อใจไปที่อาร์เจนตินาครับ